สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Lollipop Crochet ทุกคนวันนี้บีจะพามาดูนะคะวิธีอ่านแพทเทิร์นญี่ปุ่นแบบที่บีใช้นะคะว่าบีใช้วิธีอ่านยังไงเนาะก็คือโดยบีที่ไม่ได้เป็นคนรู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าใช้วิธีไหนในการอ่านเนาะก่อนอื่นเลยบีก็จะดูพวกเข็มโครเชต์ก่อนนะคะว่าใช้เข็มเบอร์อะไรเพื่อที่จะเป็นตัวช่วย ในการเลือกไหมนะคะให้มันได้ขนาดใกล้เคียงกับแบบ เราก็มาดูตรงส่วนที่อยู่ด้านบนก่อนเลยนะคะตรงนี้เนาะมันจะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์เราอาจจะใช้ตัว แอป Google Translate ช่วยด้วยก็ได้นะคะโดยที่ตัวแอป Google Translate ใช่ไหมคะบีจะเลือก ญี่ปุ่นแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะหรือว่าจะเปลี่ยนจากญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยก็ได้แล้วแต่แต่ส่วนตัวบีว่าพอแปลจากญี่ปุ่นเป็นอังกฤษแล้วมันเข้าใจได้ง่ายกว่าแปลเป็นไทยนะคะ ก็จะเลือกนะคะตรงปุ่มกล้องเนาะเพื่อที่จะ ส่องไปแล้วให้มันแปลให้นะคะ มันก็จะแปลขึ้นมาละ อันนี้ก็จะช่วยนะคะว่าส่วนต่างๆก็จะพอแปลคร่าวๆได้นะคะมันอาจจะอ่านงงๆบ้างแล้วก็จับใจความเอาเริ่มจากตัวของเข็มก่อนเนาะอย่างที่บีบอกตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เจ็ดทับศูนย์ จะใช้เป็นเบอร์ เจ็ดทับศูนย์ เพราะฉะนั้นไหมที่ใช้บีก็จะเลือกไหมเส้นใหญ่หน่อยที่มันเหมาะกับเบอร์ เจ็ดทับศูนย์ ถ้าเราอยากจะเช็คว่าไหมนะคะตามแพทเทิร์นเลยที่เขาใช้ ลักษณะเส้นไหมจริงๆเป็นยังไงหรือว่าเราอยากจะสั่งซื้อแบบรุ่นเดียวกันเลยเราจะ เอาไปเช็คได้ยังไงใช่ไหมคะตรงนี้เนาะเราก็สามารถใช้ตัวของ Google Translate ช่วยได้นะคะก็คือ เราจะเลือกเป็นกดที่ปุ่มถ่ายรูปเนาะเราก็ถ่ายไปตรงชื่อของไหมก่อนเลยเสร็จแล้วนะคะเราก็ จิ้มตรงตัวที่เราต้องการนะคะชื่อไหมเนาะตรงนี้ ลากคุมมาเลย แล้วเราก็กดค้นหานะคะ มันก็จะไปตัวรุ่นใหม่ที่อยู่ที่เราถ่ายมาเมื่อกี้เลยนะคะมันก็จะเป็นรุ่นนี้เนาะเราอยากดูเราก็คลิกเข้าไปดูเลย ลักษณะเส้นไหมเขาก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะได้ถ้าเราอยากได้แบบว่าไหมที่มันเส้นใกล้เคียงเราก็จะได้เทียบได้นะคะขั้นตอนต่อไปก็อาจจะดูขนาดสำเร็จของชิ้นงานด้วยก็ได้เนาะแพทย์ญี่ปุ่นเขามักจะบอกนะคะว่าชิ้นงานแต่ละส่วนมันขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ตัว C นี่ก็คือจะเป็นแปดเซนนะคะ เนาะอันนี้ก็สี่เซนหกเซนอะไรเงี้ยก็สามารถเช็คเพื่อที่เราถักออกมาแล้วจะได้ขนาดใกล้เคียงกับแบบเขานะคะ แพทย์ญี่ปุ่นก็จะมีตารางตรงนี้มาให้ด้วยเนาะมัน ช่องแรกตรงนี้จะเป็นแถวเลขแถวนะคะก็แถวที่หนึ่งขึ้นไปถึงแถวที่เจ็ดแล้วจากนั้นตรงนี้ก็มีขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้จะเป็นจำนวนหลักนะคะจำนวนหลักของแต่ละแถวแถวที่หนึ่งมีอยู่หกหลักแถวที่สองมีอยู่สิบสองหลักแบบนี้นะคะเอาไว้ช่วยเช็คว่าแต่ละแถวจำนวนหลักรวมเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ด้านหลังนะคะที่เป็นบวกหกแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะบวกสองบวกหนึ่งลบเก้าอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าจำนวนหลัก ในแต่ละแถวมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรือว่าลดขึ้นเท่าไหร่จากแถวก่อนหน้า อย่างตรงนี้เขาใส่ปีกาไว้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นบวกหกก็หมายความว่าแต่ละแถวจะเพิ่มทีละหกหลักนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือเพิ่มสองหลัก แถวที่สองเพิ่มสองหลักจากแถวก่อนหน้าเนาะ แถวที่สี่ตรงนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งหลักจากแถวที่สาม แล้วก็แถวที่ห้าตรงนี้นะคะ มันเป็นลบเก้าเนาะ ก็หมายความว่า จำนวนหลักของแถวที่เก้านะคะ ลดลงเก้าหลักจากแถวที่สี่ ก็จะทำให้ง่ายมากขึ้นให้เราไม่ต้องมาคอยนับนะคะ ว่าเออแต่ละแต่ละแถวจำนวนหลักมันเท่าไหร่เนาะ เราก็เช็คจากตารางนี้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปก็ดูสัญลักษณ์ที่ใช้ในแพทเทิร์นนะคะ สามารถใช้ Google Translate แปลได้นะคะ ตรงนี้แต่อาจจะงงๆได้นะคะ มีว่าใช้การเทียบกับใน Google ดีกว่าว่าตัวลายถักพวกเนี้ยมันคือลายอะไรเนาะ เราก็ search เข้าไปนะคะ ก็จะใช้เป็นคำนี้ก็ได้ Crochet Symbol แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาลองเปิดเทียบดูว่า ตัวพวกเนี้ยมันคือตัวอะไรเนาะ อย่างอันนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลายนี้เนาะ นี่ จะเป็นลายเกี่ยวหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึง ก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ จะเป็นเกี่ยวหลัง เนี่ยเราก็ไปหาเทียบดูในกรณีที่เราไม่รู้จักลายถักนะคะ ตรงนี้บีไม่ได้มาสอนนะคะว่าแต่ละแถวถักยังไงเนาะ จะมาบอกเป็นวิธีอ่านแพทเทิร์นง่ายๆแบบที่บีใช้นะคะ หลังจากที่เราผ่านตัวของสัญลักษณ์ที่ใช้แล้ว เราก็มาลองดูผังลายกันบ้างนะคะ ตัวผังลายนะคะ ข้อดีก็คือมันจะเป็นรูปทรงคล้ายๆกับทรงที่เราถักออกมาเลยเนาะ อย่างตัวนี้มันจะเป็นตะกร้าห้อยนะคะ ตะกร้าแขวนมันก็เป็นทรงกลมแบบนี้ ผังลายเขาก็ทำออกมาเป็นรูปวงกลม ก็ทำให้เรา เวลาเราถักออกมาเราก็มาเทียบรูปมันก็จะคล้ายๆกัน ก็ทำให้เข้าใจง่ายดีนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องเริ่มหาจุดที่เราจะเริ่มต้นถักก่อนว่ามันเริ่มตรงไหนเนาะ ก็คือเริ่มจากแถวที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็ไล่หาเลย เราก็จะเจอว่าแถวที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้มันก็แพทมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เนาะ เราก็ไล่หาเลย โอ้ แถวที่หนึ่งอยู่นี่นี่เอง แล้วก็ไล่ขึ้นไป แล้วก็เห็นว่าแต่ละแถวมีโซ่แบบนี้ด้วย ก็หมายถึงเป็นการถักแบบ ปิดงานทุกแถวนะคะ ไม่ใช่ถักแบบก้นหอยเนาะ แล้วขั้นต่อไปนะคะ เราก็ดูตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ ถ้าเป็นตัววงกลมแล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้เนาะ ก็จะหมายถึงการขึ้นต้นงานแบบวงกลม ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะไปขึ้นงานวงกลมแบบไหนนะคะ จะถักเริ่มต้นด้วยโซ่แล้วถักเลื่อนห่วงติดเป็นวงกลม หรือจะทำตัวเมจิกริงก็ได้แล้วแต่เลย แล้วจากนั้นเราก็ดูนะคะ ว่าแถวที่หนึ่งเขาถักอะไรบ้าง เราก็จะเห็นว่าตรงนี้แถวที่หนึ่งถักด้วยลาย X ใช่ไหมคะ เราก็นับจำนวนหลัก หรือไม่ต้องนับก็ได้ดูตรงนี้เลย ถัก X ทั้งหมดหกตัวแค่นั้นเอง ถัก X ในวงกลมนะคะ เสร็จแล้วก็ดูว่ามันมีการถักเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกไหม อย่างอันนี้มี พอมีเราก็ถักเชื่อมติดกับตัวของหลักแรกด้วย และพอแถวต่อไปนะคะ เราก็มาดูว่าแถวต่อไปถักด้วยลายอะไรอ่าแบบนี้ลาย V แล้วข้อดีของแพทเทิร์นแบบนี้ก็คือมันจะบอกด้วยว่าเราจะถักลาย V ลงตรงหลักไหนของแถวที่แล้วใช่ไหมคะ ขาของลายมันชี้ที่ ตัวไหนเราก็ถักลงตัวนั้น อย่างเราถัก V ตัวนี้ ก็คือเราก็จะถักลงในช่องนี้ช่องแรกเลย พอ V ตัวที่สองเราก็ถักลงในช่องที่สองของแถวที่แล้ว ก็จะเป็นข้อดีของแพทเทิร์นแบบผังลายนะคะ พอแถวต่อไปเห็นไหมแถวต่อพอแถวต่อไปก็เหมือนกัน หลักแรกก็ถัก x ลงไปที่ หลักแรกเลยของแถวที่แล้ว แล้วก็ถัก v ลงไปในหลักที่สองของแถวก่อนหน้า จากนั้นก็ถัก x ลงใน หลักถัดไปเห็นไหมคะ แล้วก็ถัก v ลงในหลักถัดไป เราก็ดูแค่ว่าตัวสัญลักษณ์นะคะ มันวางอยู่บน หลักไหน วางอยู่ลายไหนของแถวก่อนหน้า เราก็ถักลงนั้น ลงตรงนั้นเลยนะคะ มันก็จะไล่ๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็ ค่อยๆถักขึ้นไปทีละแถว ทีละแถว ทีละแถวนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าจากแถวที่ห้าไปถึงแถวที่สามสิบแปดเลย มันเป็นเส้นประใช่ไหมคะ ไม่มีตัวของสัญลักษณ์อยู่ ก็จะหมายความว่าเราจะถักเหมือนลายของแถวก่อนหน้านะคะ ถักคงที่ไปเรื่อยๆเลย อย่างอันนี้แถวก่อนหน้าจะเป็นลาย X ใช่ไหมคะ เราก็จะถักลาย X ลงไปในทุกหลักเลย ยาวจากแถวที่หกไปจนถึงแถวที่สามสิบแปดเลย ก็จะมีอยู่แค่นี้เองขั้นตอนในการอ่านผังลายเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยให้เพื่อนๆได้ฝึกอ่านแพทเทิร์นญี่ปุ่นถักตามผังลายได้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มาจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ มาติดตามนะคะว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเนาะ โครเชต์ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ